สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ แอดมินแอนนะคะ เป็นแอดมิน ที่ช่วยใน เพจของนายช่างดอยนะคะ เพจนายช่างดอยจะมีหลายท่านนะคะ แอดมินก็เป็นหนึ่งในแอดมินนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอบรมวันนี้นะคะ วันนี้แอดมินจะมาอธิบายวิธีการยื่น PDU กับสภาวิศวกรด้วยตนเองนะคะ จากกิจกรรมนะคะ อบรมฟรี CPD เพจนายช่างดอย 4.0 นะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรม 102 หรือว่ากิจกรรม 102 นะคะ กิจกรรม 102 เนี่ยก็คือเป็นการอบรมทั้งในและนอกหน่วยงานตนเอง ที่มีแบบทดสอบนะคะ หลังอบรม รอบนี้เราจะเป็นกิจกรรม 102 นะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้แต่ละท่านเนี่ยเข้าเว็บไซต์ของทางสภาวิศวกรก่อนนะคะหรือจะเข้าใน Google พิมพ์คำว่าสภาวิศวกรก็ได้ค่ะ หรือถ้าในเบราว์เซอร์ก็พิมพ์ว่า www.coe.or.th ถ้าท่านเข้ามาได้แล้วก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของวิศวกรนะคะ ของทางสภาเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีประชุมใหญ่สามัญสภาวิศวกรประจำปี 2568 นะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทุกท่านเข้าไปสแกนลงทะเบียนได้นะคะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้จะเริ่มแล้วนะคะ เวลา 9 โมงถึงเที่ยงได้ CPD ด้วยนะคะจำนวน 15 CPD พอเราเข้ามาหน้าเว็บไซต์นี้แล้วนะคะ ก็ ให้เราไปที่คำว่า CPD ข้างบนนะคะ แล้วก็เราก็เลือกคำว่าในส่วนของสมาชิกนะคะ Continuing Professional Development เมื่อท่านเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็ให้เข้าสู่ระบบ CPD นะคะ ก็คลิกเลือกเลย หลังจากนั้นก็ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนนะคะ เลขที่สมาชิกหรือเลขที่ใบอนุญาต แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ ก็จะมีการยืนยันด้วย OTP นะคะ ในเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านลงทะเบียนไว้กับทางเว็บไซต์ของสภาวิศวกรนะคะ เมื่อท่านเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็จะปรากฏนะคะ เป็นชื่อนามสกุลของท่านนะคะ เลขที่สมาชิกวันที่หมดอายุนะคะ สถานภาพของท่านว่าเป็นระดับภาคีวิศวกร สามัญวิศวกร หรือว่าวุฒิวิศวกรนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านสังเกตคำว่าพัฒนาวิชาชีพวิศวกรต่อเนื่องก็เลือกคำว่าบันทึกคะแนน หรือว่าสังเกตทางสีแดงเลือดหมูนะคะ ทางซ้ายมือว่า บันทึกคะแนนก็ลองคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะเข้าสู่กิจกรรมนะคะ เป็นหน้าต่างขึ้นมาว่าบันทึกคะแนนกิจกรรมด้วยตนเองนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้กรอกรายละเอียดนะคะ ในส่วนของชื่อกิจกรรมก็ตามโปสเตอร์ได้เลยนะคะ ทบทวนกฎหมายสำหรับวิศวกรโยธา วงเล็บพรบจุดวิศวกร 2542 นะคะ สาขาทางวิศวกรรมให้ท่านเลือกว่าสาขาทางวิศวกรรมโยธานะคะ หน่วยงานที่จัดกิจกรรมเลือกว่าเพจนายช่างดอย 4.0 ว่าที่ร้อยตรีชันยุทธยุมณีรัตน์นะคะ ให้ท่านพิมพ์เข้าไปนะคะ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมก็ให้ท่านพิมพ์เข้าไปตามรายละเอียดโปสเตอร์นะคะ อบรมทบทวนกฎหมายสำหรับวิศวกรโยธา วงเล็บพรบจุดวิศวกร 2542 นะคะ เมื่อท่านเลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นประเภทกิจกรรม CPD ค่ะ ให้เลือกเป็นหัวข้อแรกการศึกษาแบบเป็นทางการนะคะ สาขากิจกรรมนะคะ ตรงนี้วันนี้พิเศษนิดนึงนะคะ เนื่องจากเรามีการทดสอบนะคะ ให้เลือกเป็นกิจกรรม 102 ค่ะ คลิกเลือกได้เลยนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่มีการอบรมทั้งในและนอกหน่วยงานตนเองที่มีแบบทดสอบหลังการอบรมนะคะ หลักเกณฑ์การนับคะแนนเนี่ยเขาจะนับตามชั่วโมงที่อบรมนะคะ ให้เลือกเป็น 102.1 คือสอบผ่านนะคะ ให้เลือกเป็นสอบผ่านเพราะว่าตัวคูณน้ำหนักจะเป็น 2 แต่ว่าถ้าท่านเลือก 101.2 คือสอบไม่ผ่านเนี่ย ตัวคูณน้ำหนักจะเป็น 1 ก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านทำผ่านอยู่แล้วนะคะ test วันนี้ก็ให้เลือกเป็น 2 เลยนะคะ แล้วก็การทดสอบหลังจากอบรมเนี่ยก็จะเป็นคะแนนทั้งหมด 15 คะแนนเกณฑ์ผ่านนะคะ นับที่ 10 คะแนนค่ะ เมื่อท่านเลื่อนลงมานะคะ ก็ให้เลือกวันที่นะคะ วันที่เข้าร่วมกิจกรรม เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะคริสตศักราช 2025 นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นการใส่ตัวเลขตามเกณฑ์คำนวณประเภท CPD ให้ท่านใส่คำว่าเลข 2 ค่ะ ส่วนในเรื่องของการแนบหลักฐานนะคะ อัปโหลดเนี่ยให้ท่านใช้ผล test นะคะ ก็ท่านเดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยจะส่ง test ให้ประมาณ 10-15 นาทีสุดท้ายก่อนที่จะปิดการบรรยายนะคะ ในกลุ่มไลน์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เมื่อท่านทำแบบทดสอบแล้วเนี่ย พอส่งคำตอบปุ๊บนะคะ ก็ให้กดเลือกดูคำว่าคะแนน ก็จะปรากฏหน้าคะแนนตัวเล็กๆหน่อยนะคะ ถ้าท่านสอบผ่านเนี่ยก็นับที่ 10 คะแนนทับ 15 คะแนน ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะ ให้ติดโปสเตอร์สักหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็เวลาอัปโหลดหลักฐานเนี่ยก็กดอัปโหลดรูปในมือถือของท่านได้เลยนะคะ แนบภาพผลทดสอบผ่านคือ 6 คะแนนขึ้นไปนะคะ วันนี้กิจกรรม 102 ก็จะแนบหลักฐานก็คือผล test นะคะ หลังจากนั้นให้กดบันทึกคะแนนนะคะ ก็ถ้าบันทึกรายการสำเร็จจะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะคะ ก็จะปรากฏทบ ชื่อกิจกรรมนะคะ บันทึกรายการสำเร็จทบทวนกฎหมายสำหรับวิศวกรโยธาวงเล็บพรบจุดวิศวกร 2542 นะคะ ท่านก็จะได้รับคะแนนทั้งหมด 4 คะแนนนะคะ แล้วค่อยกดตกลงนะคะ วันนี้เราอบรม 2 ชั่วโมง แต่ว่าเนื่องด้วยเรามี test ด้วย ก็จะกลายเป็นคูณ 2 ก็จะเป็น 4 นะคะ แล้วก็แอดมินขออนุญาต ชี้แจงนิดนึงนะคะว่า test หลังอบรมนะคะ บททดสอบหลังอบรมเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 6 วันนะคะ 6 วันหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นพุธหน้าก็ขออนุญาตปิดการส่งคำตอบแล้วนะคะ เมื่อท่านบันทึกกิจกรรมแล้วนะคะ ก็สามารถตรวจสอบคะแนน CPD โดยคลิกที่คำว่าตรวจสอบ My คะแนน CPD นะคะ ก็จะปรากฏคะแนนที่ลงทะเบียนไว้ในหน้าเว็บไซต์นะคะ หน้าประวัติคะแนนของท่านนะคะ ต่อไปก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ตัวอย่างคอร์สออนไลน์ ใครอยากพัฒนาความรู้ทางวิชาชีพวิศวะนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมี คอร์สของท่านอาจารย์มนัสนะคะ ออกแบบ truss โครงหลังคาเหล็กนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ แล้วก็คอร์สกำแพงกันดินของอาจารย์เอนะคะ แล้วก็ออกแบบแก้ไขก่อสร้างเสาเข็มย่องศูนย์อาจารย์เล็กนะคะ แล้วก็ truss เวิร์กช็อปอาจารย์เล็กนะคะ รายละเอียดก็สามารถทักไปที่ Android 10x ได้ แล้วก็แอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากปีนี้นะคะ ปี 2568 อาจารย์เล็กได้รับเชิญจากอุทยานวิทยาศาสตร์ ภูมิภาคภาคใต้นะคะ ได้ เป็นวิทยากรนะคะ ในการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการออกแบบอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ด้วยวิธีหน่วยแรงใช้งานนะคะ หรือที่เรียกว่า WSD รุ่นที่ 1 เป็นแบบสอนสดนะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปให้จะรูปแบบจะแตกต่างจากออนไลน์นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็พิมพ์คำว่า HD ได้นะคะ หรือว่าทักไปที่ Android 10x และพิมพ์คำว่า HD นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 1 มีนานะคะ แค่จำนวน 30 ท่านเท่านั้นนะคะ รอบนี้ก็จะได้ใบประกาศตัวจริงด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำเวิร์กช็อปจริง แล้วก็รายการคำนวณด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ คอร์สมหาชนนะคะ RC Design ออกแบบโครงสร้างบ้าน 2 ชั้น โดยวิธีกำลังนะคะ รุ่นที่ 2 ตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใกล้จะ ปฐมนิเทศแล้วนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถพิมพ์ 67 ได้เลยนะคะ หรือว่า Android 10x นะคะ พิมพ์ 67 ก็คอร์ส RC Design นี่ก็คืออาจารย์เล็กนะคะ จะเขียน Excel เองนะคะ แล้วก็ทบทวนได้ตลอดนะคะ ก็มีกลุ่มไลน์ให้คำปรึกษา เป็นคอร์สมหาชนนะคะ ปีที่แล้วใครไม่ทันก็แนะนำให้ลงปีนี้ได้นะคะ เป็นรุ่นที่ 2 ต่อไปก็ประชาสัมพันธ์เพจนายช่างดอย 4.0 นะคะ หากใครยังไม่กดติดตามนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามกดไลค์ได้นะคะ เพราะว่าเพจของนายช่างดอย 4.0 จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับความรู้ข่าวสารทางวิศวกรด้วยนะคะ แล้วก็เพจของอาจารย์เล็กนะคะ วิศวกรโยธารุ่นพี่สอนรุ่นน้องนะคะ ก็จะแชร์เกี่ยวกับความรู้สั้นๆนะคะ คอนเทนต์สั้นๆเกี่ยวกับความรู้ทางวิศวกรนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครได้ติดตามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องกับเกี่ยวกับ FC Prime นะคะ FC Prime ตามกฎหมายใหม่ว่า WSD ใช้ค่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ล่าสุด SDM ใช้ค่าเท่าไหร่ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาเฉลยด้วยนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการบรรยายจากวิทยากรนะคะ เป็นอาจารย์เล็กนะคะ ที่บรรยายความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทางวิศวกรรมโยธาต่อนะคะ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA